楽しい日本語。
มินาซังสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทาโนชินิฮงโกะภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกกันอีกเช่นเคยค่ะ กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่หยุดยาวคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะคะ วันนี้เสียงพี่อาจจะแปลกๆนิดนึงเนาะ พอดีมีอาการเจ็บคอไม่สบายนิดหน่อยนะคะ ยังไงน้องๆก็ดูแลสุขภาพกันด้วย โอเค แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ความรู้ภาษาญี่ปุ่นที่พี่เอามาฝากกัน ก็คือรูปประโยคที่แสดงถึงการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเตรียมไว้ ก็คือเตโอคุหรือเตโอคิมัส เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ารูปประโยคนี้เอาไปใช้อย่างไรได้มีความหมายอย่างไร ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักนะคะ ความหมายของรูปประโยคเตโอคุหรือเตโอคิมัส เตโอคุก็คือจะเป็นรูปจิโชเค เป็นรูปปัจจุบันบอกเล่านั่นเองเนาะ โอคิมัสก็จะเป็นสุภาพนะคะ อ่า รูปประโยคนี้นะคะ จะเป็นรูปประโยคแสดงถึงการเตรียมสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้ล่วงหน้า เพื่อเป้าหมายอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือใช้ในการแสดงความหมายถึงการปล่อยบางสิ่งบางอย่างทิ้งไว้ในสภาพนั้นๆ อ่า เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกัน แต่ก่อนจะไปดูตัวอย่างประโยค เดี๋ยวเรามาดูรูปประโยคกันก่อนนะคะ รูปประโยคของเขาก็ง่ายเลยค่ะ เราผันคำกริยาเป็นรูปเตเค รูปเทเคนะคะ หลายๆคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว ใครที่ยังไม่รู้จักก็ให้กลับไปดูวิธีการผันคำกริยารูปเตเคนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้ที่พี่เคยทำไว้ แล้วบวกด้วยโอคุหรือโอคิมัส คำกริยาโอคุหรือโอคิมัสนะคะ เราสามารถผันเป็นรูปต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นรูปอดีต รูปเชิญชวน หรือรูปอยากนะ ก็สามารถผันได้หมดเลยแล้วแต่ว่าเราต้องการจะสื่ออย่างไร โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ ตัวอย่างประโยคแรกจะเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับการทำเตรียมไว้นะคะ เขาบอกว่าจองโรงแรมไว้แล้วเมื่อสองเดือนที่แล้ว อ่ะ ไปฟังภาษาญี่ปุ่นกันเลยค่ะ
にかげつまえにホテルを予約しておきました。にかげつまえにホテルを予約しておきました。
หลังจากฟังภาษาญี่ปุ่นกันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันเลยค่ะ นิคาเกสึไมนิก็คือเมื่อสองเดือนที่แล้วนั่นเองเนาะ โฮเทรุก็จะมีความหมายว่าโรงแรมค่ะ มาจากคำว่า hotel ตามด้วยคำช่วยโอ เพราะ hotel เป็นกรรมของประโยค โยยักคุชิเตะนะคะ มาจากคำกริยาโยยักคุชิมัสหรือโยยักคุสุรุนะคะ ผันเป็นรูปเตเคได้โยยักคุชิเตะแล้วตามด้วยโอคิมาชิตะ นี่ทำเป็นรูปอดีตแบบสุภาพนะคะ รูปประโยคนี้จึงมีความหมายว่าจองโรงแรมไว้แล้วเมื่อสองเดือนที่แล้วค่ะ โอเคนะ อันนี้เข้าใจกันอยู่นะคะ ถัดมา ตัวนี้ก็เป็นประโยคเตรียมไว้เหมือนกันนะคะ จะเตรียมบทเรียนไว้ล่วงหน้าก่อนเข้าเรียน ไปฟังภาษาญี่ปุ่นกันเลยค่ะ
授業を受ける前に予習しておきます。
授業を受ける前に予習しておきます。
เรามาดูความหมายกันเลยนะคะ จุเกียวโอโอเครุนะคะ จุเกียวโอเครุจะมีความหมายว่าการเข้าเรียนค่ะ ไม่นี่ก็คือก่อนที่จะทำอะไร ก็คือก่อนที่จะเรียนนั่นเองเนาะโยชูชิเตะนะคะ มาจากคำกริยาโยชูสุรุหรือชิมัสแต่ผันเป็นรูปเตเคเป็นโยชูชิเตะจะมีความหมายว่าการเตรียมบทเรียนไว้ล่วงหน้านั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อด้วยโอคิมัส รูปประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่าจะเตรียมบทเรียนไว้ล่วงหน้าก่อนที่จะเข้าเรียนนั่นเองค่ะ โอเคนะ อันนี้เข้าใจกันอยู่นะคะ ถัดมาเลย เอาขยะออกไปไว้ข้างนอกกันเถอะ เดี๋ยวเราไปฟังภาษาญี่ปุ่นกันค่ะ
ゴミを外に出しておきましょう。ゴミを外に出しておきましょう。
หลังจากเราฟังภาษาญี่ปุ่นแล้ว เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันนะ โกมิจะมีความหมายว่าขยะนั่นเองนะคะ จำกันได้ไหมเอ่ย แล้วตามด้วยคำช่วยโอค่ะ โซโตะก็คือด้านนอกแล้วใช้คำช่วยนี้มาเป็นการชี้บ่งสถานที่เนาะ ดาชิเตะนะคะ มาจากคำกริยาดาสึมีความหมายว่าเอาออกไป แล้วต่อด้วยโอคิมาโชก็คือเป็นรูปเชิญชวนนั่นเองนะคะ ก็คือเชิญชวนให้เอาขยะที่มีอยู่เนี่ยไปวางไว้ข้างนอก ซึ่งอาจจะเป็นพื้นที่วางขยะเพื่อให้รอรถขยะมาเก็บนั่นเองนะคะ โกมิโอโซโตนิดาชิเตโอคิมาโชก็จะมีความหมายว่าเอาขยะออกไปไว้ข้างนอกกันเถอะนั่นเองค่ะ ถัดมา อันนี้ก็ยังเป็นตัวอย่างของการทำเตรียมไว้ แผนของวันพรุ่งนี้ได้อธิบายให้กับมาริแล้วนะ อ่ะ ไปฟังภาษาญี่ปุ่นกันเลยค่ะ
明日の予定はマリちゃんに説明しておいたよ。明日の予定はマリちゃんに説明しておいたよ。
หลังจากฟังภาษาญี่ปุ่นแล้วเดี๋ยวเรามาดูความหมายกันนะคะ อาชิตะนะคะ ก็คือพรุ่งนี้ แล้วตามด้วยคำช่วยโนะ โยเท ก็คือกำหนดการหรือแผนนั่นเองนะคะ กำหนดการของวันพรุ่งนี้เนี่ย แล้วก็ตามด้วยคำช่วยวะค่ะ เพราะว่าอาซาโนโยเทเป็นประธานของประโยค มาริจังก็คือน้องมารินั่นเอง มีความสนิทสนมกัน ก็เลยเปลี่ยนจากซังเป็นจังนั่นเองนะคะ แล้วตามด้วยคำช่วยนี้เซสเมชิเตะนะคะ เซสเมชิเตะมาจากคำกริยาเซสเมสุรุหรือเซสเมชิมัส เราผันเป็นรูปเตเคก็เป็นเซสเมชิเตะ แล้วต่อด้วยโอยตะนะคะ โอยตะทำเป็นรูปอดีตแสดงว่าเราทำการอธิบายไปแล้ว อธิบายให้ใคร อธิบายให้กับมาริจังนั่นเองนะคะ แล้วตามด้วยโยเนาะเป็นการบ่งบอกให้คู่สนทนารู้ว่าเราได้ทำไปแล้วอาชิตะโนโยเทวะมาริจังนิเซสเมชิเตโอคิตะโย ก็จะมีความหมายว่าแผนของพรุ่งนี้เนี่ยนะ ได้อธิบายให้กับมาริไว้แล้วนะ นั่นเองค่ะ โอเคเนาะ น่าจะเข้าใจนะคะ รูปประโยคนี้ และถัดมากันเลย ก็ยังคงเป็นรูปประโยคทำเตรียมไว้นะคะ ในรูปประโยคบอกว่าจะเตรียมงานเลี้ยงของเย็นนี้ไว้นะ อืม ภาษาภาษาญี่ปุ่นกันค่ะ
今晩のパーティーを準備しておくね。
今晩のパーティーを準備しておくね。
จะเห็นว่ารูปประโยคนี้เป็นรูปประโยคที่แสดงว่ากำลังจะทำนั่นเองเนาะมีคำว่าจะอยู่ข้างหน้านะคมบังโนปาชินะคะคมบังก็คือเย็นนี้ตามด้วยคำช่วยโนะนะคะเป็นการเชื่อมประโยคนะคะปาร์ตี้ก็คืองานปาร์ตี้นั่นเองแล้วใช้คำช่วยโอมาเพราะว่าคมบังโนปาร์ตี้ก็คือเป็นกรรมของประโยคนะคะจุมบิสเตะก็คือจุมบิสุรุหรือจุมบิชิมัสนั่นเองเราผันเป็นรูปเตเคได้เป็นจุมบิสเตะแล้วตามด้วยโอคุก็คือเรากำลังที่จะทำอะไรเตรียมไว้นั่นเองแล้วก็ต่อด้วยเนะนะดังนั้นรูปประโยคนี้นะคะคมบังโนพาจิโอจุมบิสเตโอคุเนะก็จะมีความหมายว่าจะเตรียมงานเลี้ยงของเย็นนี้ไว้นะนั่นเองค่ะและถัดมาอันนี้จะเป็นตัวอย่างของประโยคที่มีความหมายว่าปล่อยทิ้งไว้หรือทำอะไรทิ้งไว้อย่างนั้นนั่นเองนะคะในภาษาไทยบอกว่าช่วยเปิดหน้าต่างทิ้งไว้อย่างนั้นแหละอ่ะไปฟังภาษาญี่ปุ่นกันเลยค่ะ
窓はそのまま開けておいてください。窓はそのまま開けておいてください。
หลังจากที่เราฟังภาษาญี่ปุ่นแล้วเดี๋ยวเรามาดูความหมายกันเลยนะมาโดจะมีความหมายว่าหน้าต่างแล้วตามด้วยคำช่วยวะค่ะเพราะเราต้องการให้หน้าต่างเป็นประธานของประโยคแล้วตามด้วยโซโนมามะที่มีความหมายว่าอย่างนั้นอาเกเตะมาจากคำกริยาอาเกรุหรืออาเกมัสเราผันเป็นรูปเตเคเป็นอาเกเตะนะคะแล้วก็ตามด้วยโอยเตคุดาไซก็คือเป็นรูปประโยคขอร้องหรือเป็นคำสั่งเนาะให้เปิดอะไรคะเปิดหน้าต่างนั่นเองให้ทำการเปิดหน้าต่างไว้อย่างนั้นนั่นเองนะคะดังนั้นมาโดวาโซโนมามะอาเกเตโอยเตคุดาไซก็จะมีความหมายว่าช่วยเปิดหน้าต่างทิ้งไว้อย่างนั้นแหละนั่นเองค่ะและถัดมาอีกหนึ่งตัวอย่างประโยคของการปล่อยทิ้งไว้นะคะเขาเนี่ยไม่รอบคอบเปิดประตูทิ้งไว้เดี๋ยวเราไปฟังภาษาญี่ปุ่นกันเลยค่ะ
彼は不注意でドアを開けっぱなしにしておいた。彼は不注意でドアを開けっぱなしにしておいた。
หลังจากที่เราฟังภาษาญี่ปุ่นไปแล้วเรามาดูความหมายกันเลยนะคาเรก็คือเขานั่นเองแล้วตามด้วยคำช่วยว่าฟูจุอินะคะฟูจุอิจะมีความหมายว่าไม่ระมัดระวังหรือไม่รอบคอบนั่นเองแล้วตามด้วยเดะค่ะแล้วก็ตามด้วยดออะที่มีความหมายว่าประตูนะคะมาจากภาษาอังกฤษนั่นเองต่อด้วยคำช่วยโออาเกปานาชินิสเตก็คือการเปิดทิ้งไว้นั่นเองแล้วตามด้วยโอยตะดังนั้นรูปประโยคนี้คาเรวะฟูจุอิเดโดอาโออาเกปานาชินิสเตโอยตะก็จะมีความหมายว่าเขาเนี่ยไม่รอบคอบเปิดประตูทิ้งไว้นั่นเองค่ะและถัดมาอันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างของการปล่อยทิ้งไว้อีกหนึ่งประโยคนะคะภาษาไทยบอกว่าจะประชุมตอน สิบโมงขอให้เปิดแอร์ทิ้งไว้
じゅうじに会議ですから、エアコンをつけておいてください。
じゅうじに会議ですから、エアコンをつけておいてください。
หลังจากที่ฟังภาษาญี่ปุ่นแล้วเดี๋ยวเรามาดูความหมายกันนะคะ เหตุการณ์นี้อาจจะมาจากที่มีการประชุมก่อนหน้านี้แล้วเลิกแล้วนะคะ แล้วปรากฏว่าก็จะมีการประชุมต่อก็เลยขอให้ทำการเปิดแอร์ทิ้งไว้ไม่ต้องปิดนั่นเองเนาะอ่ะความหมายนะคะจูจินินะคะจูจิก็คือ สิบโมง แล้วใช้คำช่วยนี้มาเป็นการชี้บ่งของเวลาค่ะไคกิก็คือการประชุมค่ะ แล้วก็ต่อด้วยเดสเป็นรูปสุภาพนะคะ ต่อด้วยขละเป็นการบอกเหตุผลนะคะ จูจินี่ไคกิเดสคาร่าเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าตอน สิบโมงเนี่ยจะมีประชุม แอร์โคงก็คือ air condition นั่นเองค่ะ แล้วตามด้วยคำช่วยโอสเคเตมาจากคำกริยาสเครุหรือสเคมัสใช้กับการเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะ ตัวนี้ผันเป็นรูปเตเคก็จะได้เป็นสเคเตต่อด้วยโอยเตคุดาไซเป็นรูปประโยคขอร้องหรือเป็นประโยคคำสั่งนะคะ ให้ทำการเปิดแอร์ทิ้งไว้นั่นเอง เพราะว่า สิบโมงเนี่ยเขาจะมีประชุมจูจินิไคกิเดสคาร่าแอร์คงโอสเคเตโอยเตคุดาไซจึงมีความหมายว่าจะประชุมตอน สิบโมงขอให้เปิดแอร์ทิ้งไว้ โอเคนะคะ ก็น่าจะพอเข้าใจความหมายของรูปประโยคนี้แล้วนะคะ ยังไงก็ลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้กันดูแล้วกัน และสำหรับวันนี้ทางช่อง Homemade Smile Video ของเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ คราวหน้าพี่ก็จะเอาความรู้ภาษาญี่ปุ่นดีๆมาฝากกันเช่นเคย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะอ่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อย่าให้ป่วยเหมือนพี่ ช่วงนี้อากาศร้อนด้วย ดูแลสุขภาพกันนิดนึง แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ありがとうございます。